สามนาทีกินก้อยปลา
อืม
ขอเวลาเอาไหม อันนี้ กระติน
ลงน้ำหมานะวางแผนหมานะเห็ดป่าเห็ดป่าเมื่อ
อืม
อืมฟัง ก็จะสอบก่อน
อืม
มาตัด
เอาจานมาหน่อยลูก กินก้อยปลา
ฮัลโหลจ้า
คน
อืมส่งหาอีดาวเลย
อืมจกเขามานะ ขอจก
อืมส่งลงอีดาวเลยอย่ามาทางนี้เขาก็จักเครื่อง
เออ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  จ้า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 
ส่งไปหามันน่ะขอที่อยู่มันน่ะ
อืม แซ่บ
ไม่ได้กินข้าวก้อยปลานินตัวไง
แป๊บนึง
มันเป็นเสียงเพลงไปเนาะ
โอ้ยฉันเราเก็บมันแน่นอนอยู่เนาะ
ก้อยปลานินเด้อ
อืม มาหาหัวมาเลย
หนาวหาหัวมัน
ฮะ
เดี๋ยวมาแซ่ไว้หนาว
แมน ของเราเนี่ย เราหาหัวมาเลย
อืมส่งหาเจดาวแล้ว อืม